สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลาประมาณ 13:35 น.ถึง 14 น.นะคะ วันนี้ดิฉันสุภาภัทร อัศวานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ อันได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณพรณีไพบุญเลิศ และคุณบุษราเรืองแสงค่ะ อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุข ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านค่ะ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำในทุกวันเสาร์และในวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยงจะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการสำหรับผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ หากท่านสนใจเชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0898121038 0898121038 หรือท่านที่ประสงค์จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ 024499484 024499484 โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิป YouTube ต่างๆมากมายให้ท่านเลื่อนรับฟังตามอัธยาศัยค่ะ หากท่านมีความสงสัยใดๆ เชิญติดต่อได้ที่ดิฉัน สุภาภัทร อัศวานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ 0818486363 ค่ะ ทศชาติชาดกในวันนี้ยังคงอยู่ในเรื่องพระนารถพรหมนะคะ ตอนที่ 3 นะคะ ความเดิมก็มีอยู่ว่า พระราชาผู้ครองเมืองมิถิลานะคะ มีพระนามว่าอังคติราช มีพระราชธิดาชื่อรุจาราชกุมารีนะคะ พระเจ้าอังคติราชเนี่ยเดิมเป็นพระราชาที่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม แล้วก็บำเพ็ญทานรักษาศีลอยู่เป็นเนืองนิด แต่มาวันหนึ่งนะคะ ได้ไปสนทนาธรรมกับคุณาชีวกพราหมณ์ ซึ่งเป็นพวกที่มีมิจฉาทิฏฐิค่ะ ปรากฏว่าพระราชาและบรรดาอำมาตย์ตลอดจนชาวเมืองได้ฟังคำสอน กับเคลิบเคลิ้มแล้วก็เปลี่ยนการดำเนินชีวิตใหม่ แล้วก็แสวงหาความสุขตามความพึงพอใจ ไม่มีการทำทานเสียสละและการเคารพบูชาปู่ย่าตายายบิดามารดาครูบาอาจารย์ บ้านเมืองก็ระส่ำระสายไม่มีความสงบสุขมีความวุ่นวายนะคะ ส่วนพระนางรุจาราชกุมารีผู้ตั้งอยู่ในคุณธรรมและมีความเฉลียวฉลาด เมื่อทรงเห็นพระราชบิดาหลงผิดโอ้ประชาชนเกิดความเดือดร้อนทั่วไป ก็เข้าไปกราบทูลคล้ายๆกับไปเตือนเสด็จพ่อพระราชบิดาค่ะให้เปลี่ยนพระทัย ให้ทรงเชื่อในผลของกรรม ให้เชื่อในผลของการกระทำความดีความกตัญญูกันไม่เบียดเบียนเหล่านี้นะคะปรากฏว่าพระราชบิดาก็ไม่ทรงฟัง พระนางรุจาก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเทพพยดาฟ้าดินยังมีอยู่ขอได้โปรดมาช่วยปลดเปลื้องความคิดความเห็นผิดของบิดาด้วยเถิดเพราะว่าจะได้เกิดความสวัสดี ในบ้านเมืองต่อไปนะคะ กล่าวถึงพระโพธิสัตว์ตอนนั้นเสวยพระชาตินะคะเป็นพราหมณ์เทพนะคะชื่อนารัฐะอยู่บนเทวโลกนะคะ พระนารัฐะเนี่ยเห็นความตั้งใจดีของพระนาง ก็เลยแปลงกายเป็นฤาษีนะคะเรื่องราวก็จบตอนที่พระนารัฐะเนี่ย ได้ เหาะลงมานะคะเหาะลงมาแล้วพอพระธิดารุจาราชกัญญาได้เห็นดังนั้นก็ทรงดีพระทัยนะคะ ก็ยกมือขึ้นนมัสการนอบน้อมเลยนะคะ ฝ่ายพระเจ้าอังคติราชพอเห็นนารถพราหมณ์ก็ทรงหวาดกลัวก็รีบเสด็จลงมาจากบัลลังก์นะคะประทับยืนอยู่บนพื้นแล้วก็ตรัสถามว่า ท่านผู้มีรูปร่างงามดังเทวดาส่องรัศมีสว่างไสวเป็นดังพระจันทร์วันเพ็ญท่านมาจากไหนหรือ ท่านมีนามและโคตรว่าอะไรคนทั้งหลายเรียกท่านอย่างไรหรือนะคะ นารถฤาษีก็คิดในใจว่า พระราชาองค์เนี่ยเข้าใจว่าโลกหน้าไม่มีดังนั้นเราควรบอกโลกหน้าแก่เธอเป็นอันดับแรกคิดดังนั้นแล้วก็เลยกล่าวขึ้นว่า อาตมาภาพมาจากเทวโลกเดี๋ยวนี้เองเมื่อมาก็แสดงส่องรัศมีสว่างจ้า ไปทั่วดุจพระจันทร์วันเพ็ญ นะคะ มหาบพิตรตรัสถามถึงนามและโคตรของอาตมาภาพอาตมาภาพก็จะทูลว่าเขาเรียกอาตมาภาพโดยนามว่านารัฐะ โดยโคตรก็ว่ากัสสปะนะคะพระเจ้าอังคติราชได้ยินดังนั้นก็เลยทรงดำริว่าเรื่องโลกหน้าเราจะไว้ถามทีหลังแต่เราจะถามเรื่องที่ท่านมีฤทธิ์มากเสียก่อนก็เลยตรัสถามว่า ลักษณะของท่านการที่ท่านเหาะได้อยู่บนอากาศนี้แสดงว่าอัศจรรย์นักท่านมีฤทธิ์ได้อย่างไรนะคะ นารถฤาษีก็ทูลว่า เพราะอาตมาภาพได้บำเพ็ญธรรม4ประการนี้คือสัจจะ สุจริตธรรม ธรรมะ จาคะ ในชาติก่อนๆดังนั้นอาตมาภาพจึงมีฤทธิ์อย่างนี้ อ๋อพระเจ้าอังคติราชสดับแล้วเป็นไงคะไม่ทรงเชื่อตามนั้นเพราะพระองค์ก็ยังถือมิจฉาทิฏฐิอยู่โดยไม่เชื่อว่าโลกหน้ามีจริงตามคำสอนของคุณาชีวกนะคะ พระเจ้าอังคติราชเนี่ยมีมิจฉาทิฏฐิไม่ยอมฟังคำพูดของฤาษีเลยก็เลยถามต่อว่า ข้าแต่ท่านนารถะผลบุญมีจริงหรือข้าพเจ้ามีความสงสัยมากอยากจะถามให้สิ้นข้อกังขาขอท่านโปรดตอบให้แจ่มแจ้งด้วยเถิด ถามไปอย่างนั้นนะคะ นารถะเศรษฐีก็เลยตอบว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรมีปัญหาอะไรจะถามก็จงถามมาเถิดอาตมาภาพจะตอบให้สิ้นสงสัยอย่างแน่นอนนะคะ ก็เลยทรงตรัสถามว่าท่านนารถะที่คนเขาพูดกันว่าเทวดามีบิดามารดามีโลกหน้ามีเป็นจริงหรือ มาถามอย่างนั้นแล้ว นะคะก็ตอบไปว่าที่เขาพูดว่าเทวดามี มารดาบิดามีและโลกหน้ามีนั้นเป็นความจริงทุกอย่างแต่คนโง่เขลาติดอยู่ในกามย่อมไม่เข้าใจนะคะ ก็เลยทรงตรัสถามตอบอีกว่าข้าแต่ท่านนารถะถ้าท่านเชื่อว่าโลกหน้ามีจริงแล้วสถานที่อยู่ในโลกหน้าของคนที่ตายไปแล้วก็จะต้องมี ถ้าอย่างนั้นท่านจงให้เงินโยมยืมในโลกนี้สัก500สิแล้วโยมจะเอาไปใช้คืนให้ในโลกหน้าเป็นจำนวน 1,000 นะคะ ท่านนารถะก็เลยตอบว่า ถ้าอาตมาภาพรู้ว่ามหาบพิตรมีศีลจะนำเงินไปใช้จ่ายในสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วอาตมาภาพก็จะให้มหาบพิตรยืมสัก500แต่นี่มหาบพิตรเป็นคนชั่วไม่มีศีลตายไปแล้วก็จะไปเกิดในนรกใครจะไปทวงเอาในนรกได้เล่า นะคะ ผู้ใดเป็นคนไม่มีศีลไม่มีธรรมประพฤติชั่วเกียจคร้านไม่ทำการงานถึงจะไปกู้หนี้ใครก็ไม่มีใครเข้าให้หรอกเพราะถ้าให้ไปแล้วก็จะไม่ได้คืนมา ส่วนผู้มีศีลมีธรรมประพฤติดีขยันขันแข็งเอาการเอางานเนี่ย ผู้นั้นไปกู้ยืมเงินใครเขาก็พอจะกู้ยืมได้เพราะถ้าให้ไปแล้วก็จะได้คืนมาไม่สูญเปล่านี่เป็นหลักการของโลกนะคะ ดังนั้นอาตมาภาพย่อมไม่กล้าให้มหาบพิตรยืมเงินไม่เพียงแต่เฉพาะชาติหน้าเท่านั้นนะ แม้ชาตินี้ก็ไม่อาจให้ยืมได้เช่นกันเพราะมหาบพิตรเป็นคนจนไม่มีศีลไม่มีสัตย์แล้วจะให้ไว้เนื้อเชื่อใจได้อย่างไรให้ไปแล้วอาจโกงเอาไปเสียดื้อๆก็ได้เพราะมหาบพิตรไม่มีความละอายต่อบาปเสียแล้ว พระเจ้าอังคติราชถูกนารถฤาษีกล่าวข่มขู่เช่นนั้น ก็ไม่มีปัญญาอะไรจะตัดโต้ตอบนะคะ มหาชนก็ต่างพากันดีใจเล่าลือกันไปทั่วทั้งพระนครว่า วันนี้ท่านนารถฤาษีผู้มีฤทธิ์ ได้เล่นงานพระเจ้าแผ่นดินเขาให้แล้วนะคะ ตอนนี้พระองค์คงจะละมิจฉาทิฏฐิไปหมดแล้ว ฝ่ายนารถฤาษีมองดูพระเจ้าอังคติราชแล้วก็คิดว่า พระราชาองค์นี้ยิ่งเชื่อมิจฉาทิฏฐิเสียมั่นคงแล้ว เห็นทีจะต้องเอานรกมาขู่ให้หวาดกลัวนั่นแหละ จึงจะคลายมิจฉาทิฏฐิ คือความผิดเห็นผิดได้ ดังนั้นก็เลยทูลว่า ขอถวายพระพร เมื่อมหาบพิตรละโลกนี้ไปแล้ว มหาบพิตรจะได้ทอดพระเนตรเห็นพระองค์เองอยู่ในนรก ถูกฝูงกา ฝูงแร้ง ฝูงสุนัขรุมกัดกิน จนตัวขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เลือดไหลโซมในสถานที่เช่นนั้น ใครเล่าจะไปทวงเอาเงินที่ยืมไปได้ แล้วก็ทูลต่อไปอีกว่า ถ้าพระองค์ไม่ไปเกิดในนรกนั้น ก็จะไปเกิดในโลกันตะนรก ซึ่งเป็นที่มืดที่สุด ไม่มีดวงจันทร์ ไม่มีดวงอาทิตย์ส่องถึง มืดมิดอยู่ตลอดกาล ไม่มีกลางวัน ไม่มีกลางคืน ในสถานที่อย่างนั้น ใครจะไปทวงเอาเงินที่มหาบพิตรยืมไปได้เล่า เมื่อได้พรรณนาถึงโลกันตนรกแล้ว นารถฤาษีก็ทูลชี้แจงต่อไปอีกว่า ขอถวายพระพร ถ้าพระองค์ยังไม่ละมิจฉาทิฏฐิ ก็จะได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ จากนั้นก็เลยชี้แจงภายในโลกันตนรกให้เห็นว่า ในโลกันตนรกนั้น มีสุนัขอยู่สองชนิดคือ สุนัขด่างกับสุนัขดำ แต่ละชนิดมีลำตัวกำยำล่ำสัน แข็งแรงใหญ่โตมาก สุนัขเหล่านี้จะพากันมากัดกินสัตว์นรกด้วยเขี้ยวเหล็ก จนเนื้อตัวขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เลือดไหลโซม ในสถานที่อย่างนั้น ใครเล่าจะไปทวงเอาเงินที่ยืมไปได้ นะคะ ในนรกที่น่ากลัวหลุมนั้นเนี่ย พวกผู้คุมนรกจะพากันเอาดาบบ้าง หอกบ้าง ทิ่มแทงสัตว์นรกผู้ก่อกรรมทำชั่วอย่างไม่ปราณี จนมีแผลเวอะหวะที่ท้องที่สีข้าง แล้วตัวก็ขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ในสถานที่เช่นนั้น ใครเล่าจะทวงเอาเงินที่ยืมไปได้ ในโลกันตนรกนั้น มีหาฝนตกลงมาเป็นอาวุธต่างๆ คือ ฝนหอก ฝนดาบ ฝนแหลม ฝนเหลา ฝนเหล่านี้มีประกายวาว ดังถ่านเพลิง ตกลงมาบนศีรษะของสัตว์นรก ทั้งมีหาฝนสายอัศนีศิลาที่ลุกโชน ตั้งขึ้นบนอากาศ แล้วก็นำลงมาตกลงมาบนศีรษะของผู้ทำชั่ว เหมือนสายฟ้าตกลงมาในตอนฝนตก ในสถานที่เช่นนั้น ใครเล่าจะไปทวงเอาเงินที่ยืมไปได้ หาฝนสายฟ้าศิลาลุกโชนขึ้นกลางอากาศ แล้วก็ตกกระหน่ำอย่างหนักลงบนศีรษะของคนก่อกรรมทำชั่ว หนักหน่วงราวกับสายฟ้าที่ผ่าลงมาในเวลาฝนตกนะคะ และในนรกนั้นมีลมร้อนพัดไปมาอยู่ จนยากที่จะทนทานได้ สัตว์นรกจะไม่ได้รับความสุขเลยแม้แต่น้อย จะมีแต่ความทุกข์อย่างหนักหนา วิ่งกระเสือกกระสนไปมา ไม่ได้หยุดเพื่อทำไมคะ เพื่อหาที่ซ่อนตัว แต่ก็หาไม่ได้ ในสถานที่เช่นนั้น ใครเล่าจะไปทวงเอาเงินที่ยืมไปได้ มหาบพิตร ในระหว่างที่สัตว์นรกวิ่งไปมาอยู่นั้น ผู้คุมนรกก็จะจับสัตว์นรกมาเทียมรถ ให้วิ่งไปมาบนแผ่นเหล็กแดงที่มีไฟลุกโชน แล้วก็เอาประตักแทงแล้วแทงอีก ในสถานที่เช่นนั้น ใครเล่าจะไปทวงเอาเงินที่ยืมไปได้ สัตว์นรกเหล่านั้นเมื่อทนไม่ไหวก็จะพากันหนีไปหลบอยู่ที่ภูเขา ที่ภูเขาก็เต็มไปด้วยขวากกรด เป็นไฟลุกโชน น่าสยดสยองอย่างยิ่ง เมื่อถูกตัว ตัวก็ขาดทะลุเป็นช่องเล็กช่องน้อย เลือดไหลนองทีเดียว ในสถานที่เช่นนั้น ใครเล่าจะไปทวงเอาเงินที่ยืมไปได้ เมื่อสัตว์นรกขึ้นไปบนเขา ก็ต้องเดินเหยียบกองถ่านเพลิงขนาดใหญ่ที่ลุกโพลงน่ากลัวมาก ร่างกายของสัตว์นรกจะถูกไฟไหม้จนทนไม่ไหวร้องไห้ครวญครางอยู่ตลอดเวลา มหาบพิตร ในนรกมีต้นงิ้วสูงเทียมเมฆ มีหนามเป็นเหล็กแหลมคมกริบ กระหายอยากทิ่มแทงเนื้อคนให้เลือดไหลกระฉูดออกมา หญิงที่นอกใจสามี ชายที่นอกใจภรรยา จะถูกพวกผู้คุมนรกเอาหอกทิ่มแทงไล่ให้วิ่งขึ้นต้นงิ้วไป พอขึ้นต้นงิ้วก็ถูกหนามงิ้วทิ่มแทงจนเลือดไหลโทรมกาย ผิวหนังถลอกปอกเปิก เหนื่อยหอบสาหัสสกัน ในสถานที่เช่นนั้น ใครเล่าจะไปทวงเอาเงินที่ยืมไปได้ มหาบพิตร นรกขุมหนึ่งมีต้นไม้ซึ่งมีใบเป็นหอก ดาบ สูงเทียมเมฆ พอลมพัดมา ใบไม้ก็ร่วงมาถูกตัวของสัตว์นรก จนขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เลือดไหลโทรมกาย ในสถานที่เช่นนั้น ใครจะไปทวงเอาเงินที่ยืมไปได้ เมื่อสัตว์นรกวิ่งหนีจากนรกที่มีต้นไม้เป็นใบหอกดาบ ก็จะตกไปในเวตรณีนรก ซึ่งมีน้ำแสบน้ำเค็มอยู่ ในสถานที่เช่นนั้น ใครเล่าจะไปทวงเอาทรัพย์ที่ยืมไปได้ ในเวตรณีนรกนั้นจะมีน้ำกรดไหลเชี่ยว ในน้ำกรดดาษดาไปด้วยบัวเหล็ก ซึ่งมีกลีบใบคมหนักหนา ใช้บาดร่างกายของสัตว์นรกให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เลือดไหลนอง กระแสน้ำกรดจะพัดชิ้นส่วนของร่างกายเหล่านั้นให้ลอยไปมา ปวดแสบปวดร้อนเหลือเกิน ในสถานที่เช่นนั้น ใครเล่าจะไปทวงเอาเงินที่ยืมไปได้ นะคะ ฝ่ายพระเจ้าอังคติราช เมื่อได้ทรงสดับถ้อยคำแสดงผลร้ายของบาปกรรมจากนารถฤาษีแล้ว ก็ทรงสนพระทัยก็เลยตรัสถามขึ้นว่า โยมฟังพระคุณเจ้าแล้วก็แทบจะล้มลงไปเหมือนต้นไม้ที่ถูกตัด ท่านฤาษี โยมได้ฟังภาษิตของท่านแล้วก็รู้สึกร้อนใจเพราะกลัวมหาภัย ท่านฤาษี ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของโยม คือประหนึ่งน้ำสำหรับดื่มแก้กระหายในเวลาร้อน เกาะเป็นที่อาศัยในมหาสมุทร ประทีปใช้ส่องทางให้สว่างเวลามืด ท่านฤาษี ท่านจงสอนอรรถธรรมให้แก่โยมด้วยเถิด เมื่อก่อนโยมได้แต่ทำเรื่องผิดๆ ท่านจงช่วยโยมด้วยเถิด เมื่อก่อนโยมได้แต่ทำเรื่องผิดๆ ท่านจงช่วยโยมด้วย ท่านนารถะ ขอท่านจงบอกทางบริสุทธิ์แก่โยมด้วย เพื่อโยมจะได้ไม่ตกไปในนรก นารถะฤาษีเมื่อจะบอกทางที่บริสุทธิ์ให้ จึงยกตัวอย่างของพระราชาสมัยโบราณ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาถวายดังต่อไปนี้ ในสมัยโบราณยังมีพระราชา6พระองค์ คือ พระราชาพระนามว่า ทัตตรส พระราชาพระนามว่าเวสสามิตร พระราชาพระนามว่าอัฏฐกะ พระราชาพระนามว่ายมทัตติ พระราชาพระนามว่าอุสสินนาระ พระราชาพระนามว่าสิวิราช และพระราชาพระองค์อื่นๆอีกหลายพระองค์ ก็ได้อุปถัมภ์บำรุงสมณพราหมณ์ ครั้นละโลกนี้ไปแล้วก็เสด็จไปสู่สวรรค์ แม้พระองค์ก็จงงดเว้นอธรรม ประพฤติแต่ธรรมอย่างพระราชาเหล่านั้น พระองค์จงให้เจ้าหน้าที่ไปประกาศให้ทั่วพระราชวังและนอกพระนครว่า ใครหิว ใครกระหาย ใครต้องการพวงดอกไม้ เครื่องลูบไล้ ใครไม่มีเสื้อผ้า ผ้าสีต่างๆ ใครต้องการร่ม รองเท้าเดินทางอย่างดี ขอพระองค์จงประกาศให้ทั่วทั้งเช้าเย็น พระองค์อย่าได้ใช้งานคนเฒ่าคนแก่ วัวแก่ ม้าแก่เหมือนดังแต่ก่อน สำหรับผู้มีผลงานเคยกระทำความดีไว้ จงเอาใจใส่ดูแลพวกเขาให้ดีเถิดนะคะ ครั้นนารถฤาษีกล่าวสอนดังนั้นแล้วก็คิดว่าจะยกร่างกายขึ้นเปรียบเทียบกับรถ เพื่อให้พระเจ้าอังคติราชพอพระทัยขึ้นอีกก็เลยทูลว่า มหาบพิตร ขอพระองค์จงเข้าใจว่า พระวรกายของพระองค์นี้เป็นเช่นกับรถ มีใจเป็นคนขับกระปรี้กระเปร่า เพราะว่าปราศจากถีนมิทะนะคะ มีอวิหิงสานะคะ คือการไม่เบียดเบียน หรือความกรุณาอยากช่วยให้พ้นทุกข์นะคะ เป็นเพลาที่เรียบร้อยดี มีการบริจาคเป็นหลังคา มีการสำรวมเท้าเป็นกง มีการสำรวมมือเป็นกระพอง มีการบริโภคอาหารพอประมาณเป็นน้ำมันหยอด มีการสำรวมวาจาเป็นการเงียบสนิท มีการกล่าวคำสัตย์เป็นองค์รถบริบูรณ์ มีการไม่กล่าวคำส่อเสียด เป็นการเข้าหน้าไม่สนิท มีการกล่าวคำอ่อนหวาน เป็นเครื่องรถอันเกลี้ยงเกลา มีการกล่าวแต่พอประมาณ เป็นเครื่องผูกรัด มีศรัทธาและอโลภะเป็นเครื่องประดับ มีความอ่อนน้อมและกราบไหว้เป็นธูป มีความไม่กระด้างเป็นงอนรถ มีการสำรวมศีลเป็นเชือกขันชะเนาะ มีความไม่โกรธ เป็นอาการไม่สะเทือน มีกุศลธรรมเป็นเศวตฉัตร มีพาหุสัจจะเป็นสายทาบ มีการตั้งจิตมั่นเป็นที่มั่น มีความคิดเครื่องรู้จักการเป็นไม้แก่น มีความแกล้วกล้าเป็นไม้ค้ำ มีความประพฤติถ่อมตนเป็นเชือกขันแอก มีความไม่เย่อหยิ่งเป็นแอกเบา มีจิตไม่หดหู่เป็นเครื่องลาด มีการคบหาบุคคลผู้เจริญด้วยปัญญาเป็นเครื่องกำจัดธุลี มีสติของนักปราชญ์เป็นประตัก มีความเพียรเป็นสายบังเหียน มีใจที่ฝึกฝนดีแล้ว เช่นดังม้าที่หัดไว้เรียบเป็นเครื่องนำทาง ความปรารถนาและความโลภเป็นทางคด ส่วนความสำรวมเป็นทางตรงนะคะ ขอถวายพระพร ปัญญาเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนม้า ในรถคือพระวรกายของพระมหาบพิตรที่กำลังแล่นไปในรูป เสียง กลิ่น รส พระองค์นั่นแหละ เป็นคนขับ ถ้าความประพฤติชอบและความเพียรมั่นมีอยู่ รถคันนี้จะให้สิ่งที่น่าใคร่ทุกอย่าง ไม่นำไปบังเกิดเป็นนรกนะคะ ครั้นนารถฤาษีแสดงธรรมถวายพระเจ้าอังคติราช เพื่อให้ทรงละมิจฉาทิฏฐิ ให้ตั้งอยู่ในศีลอย่างนี้แล้ว ก็ได้ถวายโอวาทต่อไปว่า นับแต่นี้ไป ขอให้พระองค์ละทิ้งบาปมิตรเสีย แล้วเข้าใกล้กัลยาณมิตร อย่าทรงประมาทเลยทีเดียว นะคะ จากนั้นก็พรรณนาคุณของพระธิดารุจาให้โอวาทแก่ข้าราชบริพารและเหล่านางในนะคะ ขณะที่ประชาชนกำลังห้อมล้อมมุงดูอยู่นั้น ท่านนารถะก็เหาะขึ้นบนอากาศ แล้วก็หายไปในพรหมโลกนะคะ ฝ่ายพระเจ้าอังคติราชก็ได้ตั้งพระองค์อยู่ในโอวาทของท่านนารถะอย่างเคร่งครัดนะคะ พระองค์ก็เลยละมิจฉาทิฏฐิอย่างเด็ดขาด แล้วก็มุ่งมั่นให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาอย่างจริงจัง ครั้นเสด็จสวรรคตแล้วก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์เสวยทิพย์สุขตลอดกาลนานนะคะ ก็เป็นอันจบนิทานชาดกในเรื่องเกี่ยวกับพระนารถพรหมนะคะ ธรรมนิยายชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่หนักอกหนักใจนะคะ พุทธศาสนาสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนะคะ ก็เป็นอันจบเรื่อง บารมีที่8นะคะ คืออุเบกขาบารมีนะคะ ที่ท่านรับฟังมาตั้งแต่ต้นนะคะ ทั้งหมดก็มีเนกขัมมะบารมี เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเตมีนะคะ วิริยะบารมี เป็นเรื่องพระมหาชนก เมตตาบารมี พระสุวรรณสาม อธิษฐานบารมี พระเนมิราช ปัญญาบารมี พระมโหสถนะคะ ศีลบารมี พระภูริทัต ขันติบารมี จันทกุมาร และสุดท้ายที่เพิ่งจบไปคืออุเบกขาบารมี ได้แก่พระนารถพรหมนะคะ ก็ยังเหลืออีก2บารมีในทศชาติชาดกนะคะ ก็คือต่อจากนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสัจจะบารมี คือพระวิทูลบัณฑิตนะคะ แล้วก็บารมีสุดท้ายก็คือทานบารมี คือพระเวสสันดรนั่นเองนะคะ สำหรับรายการพระอภิธรรมนำชีวิตในวันนี้ก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ